อ่าสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยผม กับผมอีก part หนึ่งเช่นเคยครับผม ผมเป็นใครน่าจะรู้จักผม ทุกครั้งแบบผมจะมาสร้างนาฬิกาติ๊กต็อกครับผม ขุดแบบนี้ครับผม นาฬิกาติ๊ก ตอกทำยังไงอะอ๋อขุดตรงนี้ แน่นอน redstone torch redstone torch เนี่ย ขุดแบบว่า ฟังฟัง แล้วก็ ก็แบบนี้ แล้วก็วางสมมติผมจะเอาเป็นหมู หรือการครับผม ผมก็ทำแบบนี้ครับผม ทำยังไงให้มันเป็นนาฬิกาติ๊กตอกของจริงก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็ให้มันติ๊กตอกครับผม แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเหมือนนาฬิกาติ๊กตอก ซึ่งผมเนี่ยจะ วางหญ้ากันครับผม นาฬิกาก็จะติ๊ก ตอก ตอกแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือน วิธีการทำครับผมให้เอาไลท์หรือเชือกครับผมเชือกกัน นี่แหละ ไปผูกกับแบบนี้ เอาเชือก ผูกกับนี้แล้วมัน ก็เสร็จแล้วก็เคลื่อนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วการติ๊กตอกครับผม part นี้ก็จบเท่านี้ครับผม ก็วันนี้สวัสดีบ๊ายบาย